ไม่ต้องห่วงนะยานิสา เราจะออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
เดี๋ยวนะคะ
อะไร
หนูไม่ได้ชื่อว่ายานิสาค่ะ
เออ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Minecraft Deadly World ครับแล้วเราก็อยู่กับน้องเออน้อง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 เมดไม่ทราบชื่อ
เรียกสั้นๆว่าอังโนได้ค่ะ
อังโนจะอังโนดีนะไม่ใช่อาโนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นรู้สึกว่าผมโดนเอ่อรุมล้อมด้วยพวก skeleton แล้วก็ซอมบี้นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องส่องก่อนเฮ้ยโอ้โหชัดเจนเฮ้ย Creeper เดี๋ยวเดี๋ยว Creeper ออกมานะเฮ้ยพี่ครับก็รู้ๆกันอยู่ไอ้เจ้าเอ๋เอ้ยอ้าวพี่หายเฮ้ยพี่เขาหายไปแล้ว
แสดงว่าทางสะดวกแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะเท่าที่ฉันรู้เหมือนมันจะหายไปแล้วอ่ะแต่เพื่อให้แน่ใจเราต้องต้องทุกทางถอยถอยซิถอยซิถอยซิถอย
คุณน่ะถอย
นี่โถเอ้ยเป็น maid อยู่ว้า maid maid เอาไปโอ้โหเอ้ยอะไรกันเนี่ย
หนูอิสระแล้วเจ้าค่ะ
แล้วฉันล่ะฉันโดนลุมถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ลงไปด้านล่างปุ๊บแล้วก็เอ่อนี่นี่นี่ครับนี่ครับผมรู้ผมรู้ว่าเราต้องทำอย่างไร <laughs> นี่เลยว่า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 ยมันคิดเหมือนกับเรา มันเดาทางเราออกครับมานี่นะ นี่นะตียังไงของแก ไม่โดนเลยก็ตีแบบวุดวุดไงฮะสนใจไหมถ้าอยากให้โดนก็ขยับเข้ามาใกล้ๆจะได้ชิดกันมาเลยหมอ ทำไมพี่แกนี่ผมได้ตัวนี้มา Water Pearl มันคืออะไรผมลองกินดูสิ โอ้โห อ๋อ Water Pearl หายใจใต้น้ำแล้วก็ Night Vision ได้ครับโอ้โหเอามาจากพี่เกาะแหลมเลยทั้งนั้นแล้วก็เราจะลงไปใต้น้ำ <laughs> พอเราหายใจใต้น้ำได้เราก็สบายเลยเออแต่คิดถึงไอเนี่ยเฮ้ย snorkel ของผมเอาละฮะนี่โอ้ยโอ้ยมาโถเอ้ยโอ้ตายแล้วผมอยากกลับบ้านทั้งนั้นเดี๋ยวผมเอ่อไอ้อะไรนะโอ้ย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 หมู่บ้านโอ้ นี่ไงหมู่บ้านเออถ้าเกิดถ้าจำไม่ผิดแล้วก็พี่เขาบอกว่าหมู่บ้านของผมศูนย์วิจัยของผมอยู่ตรงเกาะแถวๆนี้อ่านั่นไงเจอพี่เกาะปุ๊บพี่เกาะก็จะบอกว่าดินแดนมรณะอยู่ตรงนู้นพอเจอดินแดนมรณะปุ๊บก็จะเจอไอ้เจ้านี่ไอ้เวเดอร์เฮ้ยชื่อจริงของแกชื่อฮอลโลเหรอแต่ฉันจะเรียกแกว่าเวเดอร์วันนี้ครับพี่เกาะสบายดีไหมบายดีน้องแล้วโอ้โหคิดโอ้ยเอ้ยพี่เกาะถ้าเกิดเอ่อไม่ว่าอะไรถ้าเกิดผมทำบ้านพี่รูพรุนจะว่าอะไรไหมเนี่ยพี่ก็จะถีบเลยน้องพี่จะถีบผมเลยนะโอ้โหไม่น่าโดของไม่หมดเลยเนี่ยเป็นไงพี่บอกแล้วกรรมตามสนองโดของคนอื่นก็จะโดนโดกลับโดอะไรพี่ผมไม่มีของให้โดโดชีวิตไงน้อง เออก็เรื่องจริงนะทางนั้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบนี้อาจจะมาดาฮาบอาจจะให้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 โอ้โหเลือดเหลือโอ้โหโอ้ พอกันที พี่เกาะนำพาเราให้เราได้เจอสิ่งที่แย่ๆ เฮ้ยที่จริงตัวเราเองนะครับทำกรรมมามากเฮ้ยทำบาปมาเยอะก็อย่างนี้แหละโอ้ยเจ้าเกาะมรณะ เฮ้ยดีนะเขาไม่ได้เอาหัวเราไปไม่งั้นโดนเสียบประจานแน่เอ ไหนวะอ๋อนั่นไงครับเจอแล้วครับโอ้โหแล้วน้องเมดหายไปไหนแล้วเนี่ย เมดอังโนเนี่ยเมดอ๋อเมดอังโนอยู่นู่น โอเคครับ โอเคไปทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะสร้าง เรือตรงนี้เลยแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้านกันครับละทิ้งของทุกอย่างให้หมด <laughs> ผมสร้างเรือไว้หลายๆอันเนี่ย <laughs> กลัวเรือพัง โอเคครับถ้างั้นแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกลับบ้านกันรักรออยู่ รู้สึกว่าเราต้องฝ่าฟันเกาะมรณะไปแต่เราไม่กลัวโหแต่เราจะกลัวเพราะว่าเลือดเราจะหมดแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ความหิวเราจะหมดแล้วอุ้ยโอ้โหนี่แบ๊วจังเลยโอ้โหหัวนี่แบ๊วจังเลยสงสัยตายเพราะความแบ๊ว เอาละครับ เราต้องหาแม่น้ำ โอเคหาแม่น้ำหาแม่น้ำโอเคครับได้เวลามุ่งหน้ากลับบ้านกันครับคุณผู้ชมครับไปไปวางเรือไปครับไปครับกลับบ้านเร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โหปลาวงปลาวานเฮ้ย เฮ้ยฉลามปะเนี่ยโอ้ยฉลามฉลามเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเสียงโอ้ยเอ้ยเสียงเสียงเฮ้ยมาอีกแล้วเสียง คิดถึงบ้านขึ้นมาน้ำตามันก็ไหล อยากจะกลับไป ซบลงที่ตรงตักบ้าน อ้าวเฮ้ยเรือเอ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆเอ้าชนเต่าเฮ้ยชนเต่าไอ้แกไอ้เต่าบ้าเฮ้ยเต่าบ้าเฮ้ยชนเต่าปุ๊บอยู่ดีๆเรือพังเลยครับ เฮ้ย โอ้ยแล้วนี่แกทิ้งฉันไปตรงไหนเนี่ยโอ้โหงานเข้าเฮ้ยเจ้าเต่า แกมันนิสัยไม่ดี โชคชะตาฟ้าลิเควตลิเขตไอ้เฮ้ยลิขิตอีกแล้วเนี่ยแกเนี่ยฉันเกลียดแกทรายดูดโถ่เอ้ยเฮ้ยนั่งเรือวางเรือไปปุ๊บนี่วิธีการหนีจากทรายดูดนะครับอ่านั่งไงพังแล้วพี่เกาะ ใครวะพี่เกาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าน้องนั่นเองเหรอใช่ผมเองใครวะทุกทีเลยพี่จำผมไม่ได้ผมรู้ว่าพี่กระจายข่าวเกี่ยวกับผมแล้วว่าผมคืออคนที่ปราบปลาฉลามนะอย่าลืมสิอ๋อ น้องก็คือคนที่ปราบฉลามใช่ปะใช่ครับพี่และผมก็จะมาโด้ของของผมอ๋อไม่ใช่ของของผมไม่ใช่ของของพี่ พี่ไม่มีของให้โด้เลยอ่ะใช่แล้วเพราะพี่ได้ยินข่าวมาจากน้องว่าน้องโด้ของคนโน้นคนนี้นะพี่ก็เลยเปลี่ยนของข้างในนี้ให้เป็นของที่แบบว่าขยะอ่ะนะเฮ้ยทำไมพี่เป็นคนพันนี้อ้าวพี่จะเป็นคนพันไหนล่ะน้องเฮ้ย พี่นิสัยไม่ดีน่าจะแบ่งปันให้น้องบ้างเอาละตอนนี้เรามุ่งหน้ากลับบ้าน เฮ้ยรู้สึกว่าทางไหนเนี่ยถ้าเกิดพี่เกาะตรงนี้ผมว่าต้องทางนี้แน่ๆเลยครับ แต่งานมุ่งหน้ากลับบ้านกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามี angler fish ปล่อยปล่อยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยอุตส่าห์จะปล่อยแกคืนธรรมชาติได้แกแคบฉันใช่ไหมแกแคบฉันฮะแกจะแคบฉันใช่ไหมฮะ How dare you hit me How dare you อ้าวตายแล้วหายไปแล้วโถ่ไม่เป็นไรครับกลับครับ เราต้องวางลดละเลิกให้เขาไปที่ชอบที่ชอบนะครับเจอพี่เกาะอีกแล้วครับอุ้ย ไม่เป็นไรดูซิว่าพี่เกาะที่นี่จะมีของให้เราโด้หรือไม่ ผมว่าใกล้บ้านแล้วล่ะพี่เกาะเยอะอ้าวพังหวัดดีฮัลโหลฮัลโหลพี่เกาะหวัดดีมืดมืดจังเลยเนี่ยหวัดดีหวัดดีน้องเฮ้ยน้องน้องอย่าเพิ่งเปิดกล่องนะน้อง นี่ไงว้ายว้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีหมวกด้วยเฮ้ยมีเต่าด้วยดีเลยฉันจะจัดการแกโอ้ fishing net อุ้ยเต่าเต่าเต่าแกบังอาจปล่อยเต่านะครับปล่อยเต่าแก มาคุยกันเมื่อกี้ลูกน้องแกทำอะไรฉันผมเปล่านะอ่าลงสู่ธรรมชาติไปซะงั้นเดี๋ยวเราใส่หมวกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะนี่เอา pumpkin วางไว้ที่นี่แล้วกันเพราะว่ามันก็ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วงั้นผมฝากของฝาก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 ของให้หมดเลยแล้วกันนะ อ่ายกเว้นอันนี้โอเค เอาไปแค่นี้แหละไปครับคุณผู้ชมครับหวังว่าเราจะได้กลับบ้านกันเร็วๆนี้ จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไป ไปครับกลับบ้านกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถ่เอ้ยโอ้โหใช่ไหมน่ะใช่ไหมน่ะเฮ้ยผมว่าผมถึงแล้วครับผมว่าผมถึงแล้วอย่าอย่าแกทำเรือฉันพังมาโถ่เอ้ยเฮ้ยผมว่าผมถึงบ้านเราแล้วครับคุณผู้ชมครับถึงเกาะเราแล้วครับโอ้โหถึงเกาะเราแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหพร้อมกับตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกแกเฮ้ยโดนไฟโดนไปซะอ้า เดี๋ยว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 อย่าอย่ากลับบ้านก่อนกลับบ้านอ้าวยิงกันเองอ้าวอ้าวยิงกันเองอ้าวเอาละครับเอาละครับใครจะชนะกันแน่ครับโอ้โหสู้สู้พี่สู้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 พี่สู้สู้อ่าสู้สู้พี่ยิงให้โดนพี่ยิงให้โดนยิงให้โดน พี่อย่าพี่พี่พี่อ้าอย่าพี่โอ้อย่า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 ผมไม่อยากกลับไปเกิดที่นั่นแล้วพี่โอ้ยดีไงหลุมศพน้องเปล่าโอเคครับโอเคครับเราถึงบ้านแล้วโอ้ยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ เฮ้ยหลังจากเดินเอ้ยขับเรือเอ้ยถูกแล้วเออ ขับมาหลายหมื่นลี้ เฮ้ยก็ถึงแบบงงๆที่จริงไม่ถึงแบบงงๆนะครับเพราะว่าผมจำไอ้นี่ได้ผมจดผมจดพิกัดได้ฮะก็ถึงถึงพอดีโชคดีที่เรา save พิกัดไว้นะครับ ฮัลโหล โอ้โหคฤหาสน์ของเรา คฤหาสน์ของเราโอ้ย มาเป็นเกาะเลยคิดถึงจริงโอ้โหอย่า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 ไม่อยากตายไม่อยากตาย I don't want to die วันวันวันอย่าเฮ้ยวันดีมา อุ้ยโชคดีจริงๆเลยมันไม่ใช่ความฝันแล้วอย่าอย่าอย่าแกอย่าอย่าเราต้องรอจังหวะดีๆครับตึงตึงโป๊ะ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 จังหวะไหมล่ะอย่าไม่อยากตายอุ้ยอุ้ยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วอ้าว เฮ้ย ใครเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย เฮ้ย น้องเมด มันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้า เฮ้ย เมด แจ้ บราบู ไม่ใช่บาบูนนะบราบูเฮ้ยแจ้ เฮ้ย นี่มันเลือด เกิดอะไรขึ้น พี่พี่พี่เกาะมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นโศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่แกรู้เรื่องไหมเนี่ยผมไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยเหรอนี่แกอยู่บ้านภาษาอะไรภาษาหมูครับภาษาหมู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 ใครอีกไหมที่จะบอกว่าภาษาหมูภาษาติ๊กครับภาษาติ๊กภาษาติ๊กภาษาติ๊กครับภาษาติ๊กครับมันเกิดอะไรขึ้นพี่ พี่เห็น ตัวอะไรไม่รู้มาจากฟากฟ้าอุ้ยเอาสนิยายปลำปลาโถ่เอ้ยพี่คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ พระเจ้า เมดผมหายไปไหน แจ้ เฮ้ยบลูบลาวบลาบลูเหมย ปิดประตูก่อนเหมย เหมยเฮ้ยทุกคนโอ้ thank you thank you ทุกคนอยู่กันครบนะ
ครบค่ะเจ้านายคะเราคิดถึงเจ้านายมากเลยค่ะ I'm very very miss you นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมันเกิดอะไรขึ้น Take it slowly ฮะอาเหมยมันเกิดอะไรขึ้น
อ้วก็ไม่รู้อ่ะอ้วเห็นมันหนีกังอ้วก็หนีตัง
หนีตาม แล้วเราแจ้ไปไหน
อ่ะไม่รู้สิคะแจ้เขา
แจ้อยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเรารู้ไหมเออ
ไม่รู้เจ้าค่ะคือทั้งครั้งสุดท้ายที่เราเห็นก็มีปีศาจเข้ามาเราก็ช่วยกันอพยพขึ้นมาข้างบนนี้เจ้าค่ะ
เฮ้ยบราวบราวใจเย็นบราวไปไหนบราวบราวใจเย็นโถ่เอ้ยบราวบราวคุ้มคลั่งแล้วครับสงสัยขาดน้ำตาลแน่ๆ โอเคบราว อ่าโอเคครับทุกคนกลับมาปกติปลอดภัยแล้วนะฉันกลับมาแล้วนะถ้างั้นก็ลงลงลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะทำความสะอาดรอยเลือดนี่มันเลือดใครล่ะเนี่ยฮะไปไปลงไปข้างล่างก่อนไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนูไปทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย นี่แก Two-Face ปะเนี่ยคุณผู้ชมครับเฮ้ยบักครับเฮ้ยไอ้หนูหนู yellow ทำไมหนูมีสองคนฮะ
อ๋อพอดีว่าเอ่อ twin นะคะ twin sister
มา twin อะไรเล่าแก bug แก bug เฮ้ยเอามาเลยเอา sugar แกมาเลยเอา sugar ในตัวแกมาผมว่ามัน bug ครับไปน้องไว้ไปบราวไป เฮ้ย yellow นี่แกทำอะไรของแก ฮะมันเป็นมนต์สะกดอะไรที่ทำให้แกมี twin เนี่ยฮะ เฮ้ยตายแล้วเนี่ยฉันต้องดูแลอีกสองคนหรือว่าแจ้
ไม่ค่ะ um I'm I'm her sister ค่ะ
เฮ้ย sister เอาอยู่ข้างบนนี้แล้วกันโอ้โหมี twin twin หนึ่งซองสองชิ้นห้าบาทไม่ใช่เฮ้ยลงมาลงมาลงมานี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะมนต์สะกดอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเละเทะแบบนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องห่วงเฮ้ยเอาละฉันจะหาคำตอบให้ได้รู้สึกว่าแจ้ได้หายตัวไปอย่างลี้ลับ เดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะสืบดูว่าแจ้หายไปไหนแล้วเราจะไปช่วยแจ้กัน
ค่ะได้เลยอ้วนอยากจะไปช่วยเหมือนกันอ่ะอาแจ้
เฮ้ยเอาละ ทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วฉันก็กลับมาที่บ้านแล้ว ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวฉันจะไป save โอเคฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปเอ้ยพี่เกาะมาได้ไงเนี่ยพี่เกาะ เออพี่มาดูพื้นที่เฉยๆน้องโอ้ลืมปิดประตูเฮ้ยถ้าพี่รู้อะไรพี่บอกผมนะได้เลยน้อง โอเคครับทางนั้นแล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปชมกันเลย และผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้อง พี ที ซี เขาตอบว่าร่มไม่ได้สร้างมาให้ฝนหยุดตกแต่สร้างมาให้เราเดินฝ่าสายฝนไปได้แม้ฝนตกหนักที่สุดมันยังมีเวลาที่หยุดช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าทุกข์ที่สุดเมื่อถึงเวลามันก็จะหยุดเช่นกัน โอ้โหโดนใจลุงพีมากซึ้งจับใจเลยครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความยินดีกับน้อง พี ที ซี ด้วยนะครับได้ที่ ยี่สิบสาม Glory นะครับผมโอ้โห คนที่เหลือก็อยู่เกาะโน้นเกาะนี้เกาะนั้นกันหมดเลยเอาละฮะคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าเนื้อเรื่องได้เข้มข้นขึ้นแล้ว
เข้มข้น
เออนั่นแหละเอ้ยรู้สึกว่าแจ้ได้หายตัวไปเดี๋ยวเราต้องรวบรวมกองกำลังพี่ พี่เกาะเออพี่แค่มาดูเฉยๆน้องไม่มีอะไรนะไม่ซีเรียสเดี๋ยวพี่จะเป็นคนรับใช้ให้นะบ้านผมคนรับใช้เยอะแยะเลยพี่โอเคฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกองกำลังพิเศษแล้วก็สืบดูซิว่าแจ้หายไปไหนนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Minecraft Deadly World อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยครับก่อนที่เราจะจากกันไปรู้สึกว่ามี fan art ให้เราด้วยนะเนี่ยสามอันขึ้นเลย สามรูปใช่ป่ะสามรูปหรือสี่รูปเอาขึ้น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 น่ารักไหมล่ะกลางสายฝนด้วยนะ แหลมจริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากวาดรูป fan art แบบนี้ก็สามารถส่งมาได้ครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะฮะเข้ามาแล้วก็ทัก message มาหาลุงพีส่งรูปมาให้ลุงพีได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะร่วมสนุกขึ้นป้ายแบบนี้อย่าลืมติดตามช่วงท้ายรายการด้วยครับผมไปแล้วครับ bye bye คำถามวันนี้ถามว่าถ้าหากคุณได้ปกป้องคนที่คุณรักคุณจะปกป้องวิธีใด ใครตอบได้ใครตอบดีโดนใจลุงพีเลยนะจ๊ะ <laughs>